สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของ 6 ราศีนะคะ ในเดือนมกราคม 2567 นี้นะ จะเป็นที่ราศีกรกฎ หรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎมีดาวความรักคือดาวเสาร์นะคะ เดิมทีเนี่ยดาวเสาร์สถิตอยู่ที่ภพปัตตนินะคะ ของชาวราศีกรกฎนะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎหลายคนหลายท่านคนโสด มีโอกาสพบเจอคู่รักคนรักที่คิดว่าใช่ นะแต่หลังจากที่ดาวเสาร์มีการโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพมรณะแล้ว คนที่คิดว่าใช่ก็ดันไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวเสาร์ดาวคู่ครองคนรักของชาวราศีกรกฎนะคะ จากที่คิดว่าใช่ก็กลายเป็นไม่ใช่นี้คนโสดจะเป็นอย่างไรดวงความรักณช่วงเวลาอดีตที่ผ่านมานะคะ ได้พบเจอความรักรูปแบบไหนความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ The Star นะคะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ที่เจอคนสวยคนหล่อคนถูกอกถูกใจ เข้ามาให้ชื่นอกชื่นใจนะได้คุยกันได้สานสัมพันธ์กันรู้สึกว่ามีความสุขนะเป็นน้ำชโลมหล่อเลี้ยงหัวใจกันและกันนี่เห็นไหมหนึ่งคทามาในรูปแบบสายงานเพื่อนร่วมงาน มาในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่คิดว่าใช่สองถ้วย นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าอาจจะนะเวรกรรมนะกลายเป็นจากที่เคยเป็นคู่รักก็จะกลายเป็นคู่กรรมนะคะ เพราะว่าไพ่ The Judgment ออกมาเนี่ยนะเป็นไพ่ของคู่รักเวรกรรมนะคะ คู่รักในอดีตชาติเวรกรรมเนี่ยที่ตามมาในภพนี้ชาตินี้เลยแหละนะคะ แต่จากนี้เป็นต้นไปนะถ้าหากจบความสัมพันธ์จากคู่รักเก่าคู่กรรมเก่าแล้ว จะมีโอกาสได้เจอความรักใหม่คู่รักใหม่ นะคะมาในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ จะเป็นความสัมพันธ์ที่มาจากคนทางไกลคนต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดน จะได้จบความรักความสัมพันธ์เก่าที่คิดว่าเคยใช่และจะกลายเป็นไม่ใช่ นะคะ แล้วก็จะเจอความรักที่นะคะสุขสมหวังนะมาในรูปแบบของสายงาน ความรักที่จะเจอคนรักที่เหมือนกับว่านำมาซึ่งความรักที่มีความสุขร่วมกัน นะคะ อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน คนรู้จักนะคะ แล้วก็เป็นคนสวยคนหล่อนำมาซึ่งความรักที่มันมั่นคงมากขึ้น นะคะ ก็จะจบจากคนเก่าความสัมพันธ์เก่านะ คนโสดนะคะ คู่กรรมเนี่ยนะคะ ก็จะหมดไปแล้วเนาะ จะได้เจอความรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะคะ พลังงานของความรักของคนโสด ชาวราศีกรกฎ ต่อมานะมาดูที่คนโสดนะคะคู่ครองความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้าง ดาวความรักของชาวราศีสิงห์คนโสด นะคะ ดาวความรักคือดาวราหูนะความรักของชาวราศีสิงห์จะมาในรูปแบบของความมัวเมาลุ่มหลงกิเลสตัณหาราคะ หรือว่าคนสวยคนหล่อคนที่มาในรูป เจอกันในร้านเหล้าร้านเบียร์อย่างนี้ได้นะคะเรามาดูกันความรักของคนโสดชาวราศีสิงห์ณช่วงของเดือนมกราคม ปี 2567 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ได้มีโอกาสได้พูดคุยได้สานสัมพันธ์นะคะได้มีโอกาสได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว นะคะจากที่คิดว่าจะครองโสดครอง ตัวเป็นโสดมานานนะคะก็จะมีโอกาสได้พบเจอความรักที่เหมือนกับเข้ามาเร็วด้วยนะคะได้สานสัมพันธ์กันลึกซึ้งด้วยนะคะอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คิดว่าจะเป็น one night stand อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มาในรูปแบบของสายงานไปประชุมงานนะคะอยู่ๆก็มีการตกลงปรงใจที่ใช้ชีวิตคู่กันเลยนะโดยที่ไม่ต้องมีพิธีรีตองด้วยก็ได้สำหรับคนโสดเนี่ยนะคะมาเร็วไปเร็วนะคะ นะแถมมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายมาให้เลือกด้วยก็ดูให้ถูกนะก็เลือกให้ถูกด้วยนะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้หรือไม่เพราะว่าเป็นช่วงของชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะเหมือนกับมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะเข้ามาให้เลือกเยอะแยะด้วยนะ เพราะว่าเป็น ดวงที่มีความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีเสน่ห์นะคะมีคนเข้าหาเยอะนะชาวราศีสิงห์ ต่อมามาดูที่ความรักของคนโสดชาวราศีกันกันบ้างนะโสดพ่อม่ายแม่ม่ายทั้งหลายนะคะมาดูกันดวงความรักดาวความรักของชาวราศีกันเป็นดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ภพมรณะ นะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนที่เคยแต่งงานเคยมีครอบครัวนะก็จะมีโอกาสที่เลิกรากันนะจบความสัมพันธ์กันแล้วก็มีโอกาสที่จะพบเจอความรักใหม่ได้ มาในรูปแบบของความรักที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาดูการความรักอดีตนะคะ อดีตเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ เคยคบกันเคยสานสัมพันธ์กันเคยมั่นคงเคยจดทะเบียนสมรสนะเคยใช้ชีวิตคู่แต่งงานก็มีโอกาสที่จะพลัดพรากมีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์กันแล้วก็ไปเจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ได้ด้วยจบจากคนเก่ามาเจอกับคนใหม่ได้รวดเร็วทันใจดีนะคะได้เหมือนกับว่าได้สานสัมพันธ์ใหม่ได้แต่งงานใหม่ได้ใช้ชีวิตคู่ใหม่ได้เจอเนื้อคู่ที่มาในรูปแบบของ คนที่มาเปย์มาให้ นะคะมามอบความรักที่ดีให้ด้วยนะคะแต่อยู่ที่ชาวราศีกันจะเปิดใจหรือเปล่านั้นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าณช่วงเวลาที่ผ่านมาความรักนี่มันมีปัญหาเยอะเนาะนะคะคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าเนี่ย สร้างปัญหานะคะทำให้เหมือนกับว่าต้องไปคลี่คลายต้องไปเคลียร์ต้องไปจบความสัมพันธ์ต้องไปเลิกไปหย่าให้เขาเนี่ยนะคะแต่ก่อนที่จะหย่าที่จะเลิกก็มีการตกลงนะคะยื่นหมูยื่นแมวกันนะคะตกลงเคลียร์กันนะคะแบ่งสรรปันส่วนทรัพย์สมบัตินะคะกันก่อนจะหย่าก่อนจะเลิกนะชาวราศีกันเนี่ยถึงจะได้มีโอกาสเริ่มต้นความรักใหม่ที่ดีได้ นะคะ เรามาดูนะคะต่อมาคนโสดชาวราศีตุลกันบ้าง ดวงความรักคนโสดนะประจำเดือนมกราคม 2567 ของชาวราศีตุลดวงความรักเป็นดาวอังคารนะสถิตอยู่ที่ภพสาชะก็จะมีโอกาสพบเจอความรักที่มาในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์เป็นเพื่อนเป็นฝูงนะเป็นคนรู้จักนะเป็นอาชีพสายงานที่เป็นข้าราชการคนในเครื่องแบบได้หรือว่า มีโอกาสเดินทางไกลนะไปเจอคู่รักนะคะคนรักที่จะแลกเบอร์แลกไลน์กันนะเป็นคนชาวต่างชาติคนทางไกลคนต่างจังหวัดได้ด้วยเรามาดูความรักอดีตของคนโสดชาวราศีตุลเป็นอย่างไรนะคะอดีตนี่มีปัญหาในเรื่องของความรักเนาะความรักที่ไม่สุขสมหวังอ่ะความรักที่เหมือนกับว่าคิดว่าจะได้แต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่นะคะแต่ดันมาเจอความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า เขาอาจจะมีคู่รักของเขาเป็นรักซ้อนได้เราก็จะพยายามที่จะเหมือนกับแสดงตัวตนนะแสดงความรักความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนเรียกร้องหาสถานะอย่างนี้นะคะแต่เราก็ต้องรอนะคะรอความชัดเจนจากเขารอการเคลียร์จากเขานะรอสถานะที่มันชัดเจนจากเขาได้ในความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าเรามาทีหลังอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะก็สำหรับคนโสดน่ะก็เหมือนกับอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ต้องรอเขาโสดรอเขาหย่ารอเขาเลิกนะคะแต่เราก็พยายามที่จะประคับประคองให้ความรักครั้งนี้มันเหมือนกับว่ามันชัดเจนหรือว่าพยายามให้เขาเลือกเราหรือว่าเราจะไม่หนีไปไหนเนาะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะก็เลยเหมือนกับว่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะสุดท้ายแล้วนะก็จะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเขาจะเลือกเรานะเป็นคู่รักเป็นคู่แท้ในบั้นปลายชีวิตแน่ๆความรักจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานสายงานที่ทำนะคะก็ขอให้เหมือนว่าอดทนรอกันต่อไปสำหรับคนโสดนะคะ ต่อมาเรามาดูที่ราศีพิจิกนะดวงคนโสดความรักของคนโสดชาวราศีพิจิกประจำเดือนมกราคม 2567 นี้นะดวงความรักจะเป็นอย่างไร ดวงความรักนะดาวความรักของชาวราศีพิจิกเป็นดาว ศุกร์นะคะร่วมกลุ่มกันกับดาวพุธฉะนั้นความรักของชาวราศีพิจิกจะมาในรูปแบบของการสื่อสารนะคะการประชุมเอกสารสัญญาต่างๆหรือว่าการเดินทางระยะใกล้ๆมีโอกาสได้นะไปร่วมงานนะไปทำงานกับคนรักกับคู่รักนะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานได้ด้วยมาดูความรักอดีตของชาวราศีพิจิกนะคะได้ไพ่ The High Priestess อะความรักที่อาจจะเหมือนกับว่ามาในรูปแบบของความรุ่มหลงมัวเมา นะคะหรือว่าอาจจะไปเจอกันในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่กินเที่ยวดื่มนะคะการพบปะสังสรรค์ที่ทำงานนะงานกลางคืนหรือว่าเขาอาจจะทำงานอาชีพกลางคืนได้ด้วยนะหรือว่ามีโอกาสที่เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถจะเปิดเผยหรือว่าชัดเจนได้นะคะฉะนั้นก็ให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้าหากสามารถที่จะครองตัวเป็นโสดได้นะก็ให้เหมือนกับว่าเก็บความสัมพันธ์นี้นะคะไว้เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจไปก่อนนะคะเพราะว่ามาในรูปแบบของความลุ่มหลง นะคะมาในรูปแบบของการที่จะต้องเสียเงินเสียทองเปย์เขาถึงจะได้เขามาเป็นคู่รักอย่างนี้ได้ด้วยนะคะแต่ว่าหลายๆคู่อาจจะมีโอกาสได้พบเจอความรักที่ถูกต้องความรักที่สมหวังความรักที่เขารักเราจริงๆโดยไม่หวังผลประโยชน์ได้ด้วยเช่นกัน นะคะก็ มีรูปแบบของความสัมพันธ์ที่คิดว่าเหมือนกับว่า อดีตที่ผ่านมาอาจจะไม่ชัดเจนนะคะแต่พอคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆมีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เป็นคู่รักจริงๆกันได้ในอนาคตนะคะก็ขอให้รอดูกันต่อไปนะชาวราศีพิจิกนะคะ ต่อมามาดูที่ดวงความรักของชาวราศีธนูประจำเดือนมกราคม 2567 จะเป็นอย่างไรดวงความรักของชาวราศีธนูเป็นดาวพุธนะคะสถิตอยู่ที่ภพวินาศการสื่อสารนะออนไลน์ต่างๆงานโซเชียลต่างๆหรือว่าการทำสัญญาการประชุมงานประชุมการเดินทางก็มีเหตุปัจจัยทำให้ชาวราศีธนูคนโสดนะคะอาจจะเลื่อนเวลาเลื่อนโอกาสเลื่อน การออกบินนะคะเลื่อน ตั๋วเครื่องบินนะคะที่จองตั๋วไว้แล้วอาจจะไม่ได้เดินทางก็ได้เช่นกันฉะนั้นเรามาดูกันว่าดวงความรักของชาวราศีธนูนะคนโสดดวงความรักจะเป็นอย่างไรมีปัญหาอะไร มีปัญหาในเรื่องของการวางแผนนะคะการประหยัดการเดินทางด้วยก็ได้นะคะเหมือนกับว่าวางแผนไว้อย่างดิบดีนะคะแต่อาจจะไม่ได้เดินทาง เร็วๆนี้แต่จะต้องเลื่อนเวลาเลื่อนโอกาสไปเดินทางในเดือนหน้าก็ได้เช่นกันนะคะฉะนั้นก็มีโอกาสผิดพลาดในเรื่องของการเดินทางการซื้อตั๋วเครื่องบินได้ด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการ พูดคุยตกลงกับคู่รักคนรักเนี่ยนะคะระวังคู่รักคนรักนะที่เหมือนเราสัญญาไว้ว่าเราจะไปเจอกันแต่เราไปเจอกันไม่ได้นะช่วงเดือนนี้เวลานี้ก็ขอให้เลื่อนเวลาออกไปก่อนนะคะแต่ก็ถือว่า เหมือนกับว่าพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นนะชาวราศีธนูเนี่ยนะมันเหมือนกับว่า อย่าไปเครียดอย่าไปคิดมากนะคะสิ่งใดที่คิดจะทำหรือว่าตั้งใจทำหรือว่าสิ่งใดที่พูดตั้งใจพูดแล้วนะคะก็ขอให้ทำตามสัญญาด้วยนะคะ เหมือนกับจะมีเหตุปัจจัยให้เหมือนกับว่าคนรักอาจจะโกรธอาจจะงอนเราเพราะว่าเราไม่ทำตามสัญญาได้ด้วยนะคะคนโสดเนี่ยนะมีโอกาสทะเลาะกันกับคู่ครองคนรักได้นะเพราะว่าเราพูดแล้วเราไม่ทำตามสัญญานั่นเองนะคะ ก็เป็นคลิปดวงคร่าวๆนะอ่านตามหน้าไพ่พลังงานตามหน้าไพ่หากอยากเจาะดวงนะดูดวงชะตาเช็คดวงส่วนตัวนะก็ต้อง กลางเดือนมกราคมไปแล้วนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปดวงความรักนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ